สวัสดีครับวิเคราะห์บอลประจำวันนี้วันอังคารที่ 3 มิถุนายนมาพบกับผมในช่องทีเด็ดทอมมี่ V4 กันเหมือนเดิมนะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กันฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆขอขอบคุณล่วงหน้านะครับแล้วก็เหมือนเดิมสำหรับวันนี้แนวทาง7คู่ที่จัดมาให้นะครับบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยคัดเลือกคู่ที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ย ค้ากันไปนะครับใครที่ชอบบอลแบบนี้เนี่ยก็ติดตามกันมาได้นะครับหรือใครที่ยังไม่จุใจนะครับในกลุ่มครอบครัวของเราเนี่ยมีแนวทาง VIP ให้นะครับตัวเน้นตัว V มีให้ครบรับประกันความชัวร์ให้ด้วยนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับสแกน QR code ที่หน้าจอหรือใครนะครับที่สแกนไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปลอดภัยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับจะพาไปลุยศึกโคลัมเบียครับเป็นคู่ระหว่างโบคาจูเนียร์กาลีเปิดบ้านเจอกับเดปอเดสควินดิโอคู่นี้ลงเตะกันตอนตี 2นะครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มใกล้เคียงกันนะเจ้าบ้านอย่างกาลีเนี่ยเอาชนะควินดิโอเนี่ยได้4นัดแล้วทีมเยือนเอาชนะเจ้าถิ่นได้3นัดนะครับฟอร์มค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแต่เกมล่าสุดนะครับเป็นกาลีเนี่ยที่ทำผลงานได้ดีกว่ามากๆนะครับ เปิดบ้าน เอาชนะทีมอย่างเดปอเดสควินดิโอเนี่ยไปได้ถึง4-0เลยนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ5เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ชนะ1นะครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป3นะครับส่วนเกมล่าสุดเนี่ย ก็ต้องบอกว่านะครับเอา แพ้ให้กับเดปอร์ติโวกาลีเนี่ยไป2-1นะครับส่วนทางฝั่ง ทีมเยือนนะครับอย่าง เดปอเดสกินดิโอเนี่ยฟอร์ม5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะบายากาชิโก้เนี่ยไปได้2-1นะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาสำหรับเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์กาลีนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพในวันนี้เนี่ยใช้ระบบ 3-5-2 นะครับกองหน้าคู่ใช้เป็นเอสสันลีวาสนะครับกับเครนันมากอสเนี่ยส่วนแดนกลางมีตัวหลักอย่างเอเมสอังกูโรนะครับแล้วก็คริสเตียนเอนันเดสนะครับแล้วก็จะใช้เป็นคามิโลโกเมสเนี่ยพร้อมทำเกมนะครับส่วนทางฝั่ง ทีมเยือนอย่างเดปอเดสกิดูโอนะครับ สภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยจะไม่มีชื่อของเวลาซาโก้นะครับเป็นแข้งแดนกลางที่ติดโทษแบนส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 5-3-2 นะครับกองหน้าคู่ใช้เป็นฮวนคามิโลกูเอโรนะครับแล้วก็จะมีแบรนดอนไคเซโดนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยมีพวกอย่างเฟรนดี้วาเลนเซียแล้วก็โคเซ่เปเซโดกราเซียนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ปัจจุบันทั้ง2ทีมอยู่ในลีก2ของโคลัมเบียนะครับที่โบคาจูเนียร์เนี่ย ต้องบอกว่ารั้งในตารางคะแนนเนี่ยขณะที่กิดิโอนะครับรั้งอันดับ5จากท้ายตารางนะครับมาเจอกันครั้งนี้เนี่ยเป็นเกมที่สูสีนะอย่างไรก็ตามเจ้าถิ่นโบคาจูเนียร์เนี่ยฟอร์มเละเทะ15เกมหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยแพ้ไปถึง13นัดน่าจะเป็นทีมเยือนมากกว่านะครับที่จะเก็บชัยชนะไปได้นะครับ ดูจากเรทแล้ววันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทางด้าน เปิดมาให้เสมอสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 3 ลูก วันนี้แนะนำนะครับให้วางไปที่ทีมเยือนนะครับอย่างฮิดิโอเนี่ยน่าจะชนะได้นะครับและคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกฟินแลนด์ยาโคเน่นนะครับเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์คูตู 2 เปิดบ้านเจอกับคูพีเอสอะคาเดเมียนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ไปดูที่ ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าถิ่นอย่างอินเตอร์คูตู 2เนี่ยอยู่อันดับ 3 มี 12 แต้มแข่งไป 7 นัดชนะ 4 แพ้ 3 ยิง 20 เสียไป 15 นะครับส่วนด้านฝั่งคูพีเอสอะคาเดเมียอยู่อันดับ 9 นะครับมี 10 แต้มแข่ง 7 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิง 12 เสีย 13 นะครับและ Head to Head ของคู่นี้เนี่ยยังไม่เคยพบกันสักนัดเดียวนะครับส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นอย่างอินเตอร์ตูคูเนี่ยเก็บชัยชนะได้ 3 นัดแล้วก็มีแพ้ 2 นัดนะครับเกมล่าสุดก็ทำในผลงานได้ดีนะครับออกไปเยือนคู่แข่งเนี่ยเอาชนะได้ 5-2 นะครับส่วนด้านฝั่งทีมเยือนคูพีเอสอะคาเดเมียเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับชนะ 2 แพ้ 3 และมีถึง 3 นัดเนี่ยที่แพ้รวดเลยนะครับเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับ MP41 นะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยอินเตอร์ตูคู2เนี่ยกำลังทำผลงานได้อย่างสวยหรูแบบต่อเนื่องนะครับด้วยการเก็บชัยชนะมากมาย3จาก4นัดที่ผ่านมาที่ลงเตะเลยนะครับพวกเขามีแต้มตามหลังจ่าฝูงเนี่ยเหลือเพียง3แต้มเท่านั้นบวกกับได้เล่นในบ้านเนี่ยมั่นใจว่าแมตช์นี้เก็บ3แต้มอยู่ในมือแน่นอนนะครับประจวบเหมาะคู่แข่งวันนี้อย่างคูพีเอสอะคาเดเมียนะครับดันฟอร์มตกอีกด้วยนะครับแพ้รวดมา3นัดซ้อนที่แย่ไปแถวนั้นนะก็คือดันเสียประตูรวมกันเนี่ยถึง10ประตูมองดูแล้ววันนี้ไปเยือนนะครับมีแววแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำนะครับโดย rate วันนี้เนี่ย เปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นต่อ 1.5 สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 3.5-4 วันนี้แนะนำให้ต่อไปที่อินเตอร์ตูคู2และคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปจะพาไปลุยศึกชิลีพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างยูเนียนเอสปาโนล่าเปิดบ้านเจอกับเดบอติสลิมาเช่นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนตี 2นะครับ ไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมเจ้าถิ่นอย่างยูเนียนเนี่ยอยู่อันดับที่15ใน โซนตกชั้นมี6แต้มแข่งไป11นัดชนะ2แพ้9ยิงไป10เสียไป22นะครับ ส่วนทางด้าน ฝั่งทีมเยือนอย่างลิมาเช่เนี่ยอยู่อันดับที่13ของตารางมีอยู่11แต้มแข่งไป12นัดชนะ3เสมอ2แพ้7ยิงได้14เสียไป19นะครับ Head to Head ของคู่นี้ก็ยังไม่เคยพบกันนะครับสภาพส่วนฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นอย่างยูเนียนเนี่ยฟอร์มไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับชนะ1แล้วก็แพ้ไปถึง4นะครับโดยเป็นการแพ้4เกมติดด้วยนะครับส่วนเกมล่าสุดเนี่ยทำได้ดีเปิดบ้านไล่ถล่มคู่แข่งได้ 4-0 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างลิมาเช่เนี่ย5เกมหลังสุดชนะ2แล้วก็แพ้ไปถึง3เกมล่าสุดทำได้ดีเช่นกันนะครับเปิดบ้านเอาชนะคู่แข่งได้ 2-0 นะครับ ก็ต้องบอกว่า สภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยเจ้าถิ่นยูเนียนนะครับไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ 3-4-3 วางเป็นปาโบ อารากิสแล้วก็อาลีอูริเบนะครับเป็นตัวนำทัพนะครับสำหรับวันนี้ส่วนทางด้านฝั่งริมาเช่เนี่ย ต้องสังเวยนะครับโจนาธานอันเดียที่เจ็บนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยพร้อมลงสนามทุกรายส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-3-3 น่าจะใช้ขุมกำลังเซตเดิมนะครับจะวางเป็นหลุยกูเอล่านะครับเนลสันดาซิวาแล้วก็จะมีเดลเนียกลาสโตนะครับเป็น3ประสานแดนหน้านะครับก็ต้องบอกว่ายูเนียนเนี่ย อาจจะเก็บชัยเหนือคู่แข่งจากเกมล่าสุดได้ 4-0 ก็จริงนะครับแต่เป็น ศึกซูเมอิกาน่านะครับที่ หากวัดเฉพาะผลงานในลีกแล้วเนี่ยค่อนข้างที่ออกทะเลไปไกลนะครับแพ้5แมตช์รวด เป็นการแพ้คารังเนี่ย5จาก6เกมที่ผ่านมาเสียเนี่ยถึง1โหลไปแล้วนะครับส่วนทางด้านฝั่ง ลิมาเช่เนี่ยภาพรวมดีขึ้นนะครับเมื่อชนะได้2จาก3เกมที่ผ่านมาแล้วก็มี clean sheet ด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมองแค่สถิตินะครับนอกบ้าน ย่ำแย่นะครับแพ้4นัดติดต่อกันนะครับเสียไป11ประตูซึ่งชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยไม่มีใครดีไปกว่าใครสำหรับเกมนี้นะครับทรงนี้เนี่ย ใครต่อมารองดีกว่านะครับ แล้ววันนี้เลทนะครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยอย่างยูเนียนเอสปาโนล่าเนี่ยเป็นต่อที่ 0-0.5 สูงตามกำแพงเปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้แนะนำให้ลองไปที่ทีมเยือนนะครับและคู่นี้เนี่ยให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปจะพาไปลุยศึกกระชับมิตรทีมชาติเป็นคู่ระหว่างมาเลเซียเปิดบ้านเจอกับเคปเวิร์ดนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน2ทุ่ม Head to Head ของคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมา1นัดนะครับก็เสมอกันไป1นัดนะครับฟอร์ม5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามาเลเซียนะครับเก็บชัยชนะไปได้2นัดแล้วก็เสมอ2นัดแพ้1นัดเกมล่าสุดนะครับเสมอกับเคปเวิร์ด 1-1 นะครับส่วนด้านฝั่งเคปเวิร์ดเองเนี่ย5เกมหลังสุดนะครับชนะ2แล้วก็เสมอ2แพ้1เกมล่าสุดก็เสมอกันไป 1-1 นะครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้เนี่ยมาเลเซียเจ้าบ้านเองนะครับของปีเตอร์คลามอสกี้ head coach นะครับไม่มีเรื่องกังวลผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับวันนี้จะใช้แผน 3-4-3 ในเกมนี้นะครับอาจจะปรับเปลี่ยนผู้เล่นเล็กน้อยนะครับโดยการจัดทัพชื่ออาจจะวางเป็นกราเบียลปาเมโลเนี่ยที่เพิ่งโอนสัญชาติเข้ามาคุมแนวรับนะครับส่วนทีเด็ดในแนวหน้าวางเป็นอาลิฟไอมานเปาโลโคเซ่แล้วก็ฟารูอามีนะครับส่วนด้านฝั่งเคลเวิร์ดเนี่ยภายใต้การทำทีมของบูบิต้านะครับ ถือว่าพอใจในผลงานของลูกทีมแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ย ก็จะเปิดโอกาสให้แข้งใหม่ๆนะครับได้ลงสนามบ้างนะครับและส่วนการจัดทัพใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับจะวางเป็นตีมาร์ทนะครับเฮดีตาวาเรสนะครับจะขึ้นเกมทางริมเส้นด่วนแดนหน้าเนี่ยใช้เป็นโจวานคาบัตนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยจาก World Ranking นะครับทางด้านเคฟเวิร์ดเนี่ยสูงกว่า หลายช่วงตัว จริงนะครับจากอันดับที่ 72 ขณะที่มาเลเซียเนี่ยอยู่อันดับที่ 131 แต่มองในแง่ของคุณภาพ ช่องว่างก็ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นแต่เห็นได้นัดนี้เนี่ย ทั้งคู่นะครับเสมอกันไป 1-1 นะครับ เดาใจโค้ชนะครับอย่างเคฟเวิร์ดเนี่ยมีการปรับแผนหลายจุดเพื่อทดสอบแข้งใหม่ๆนะครับผิดทางด้านมาเลเซียเนี่ยพวกเขา เสียแข้งหน้าใหม่นะครับในการเล่นในบ้านเนี่ยน่าจะได้เห็นดาวเด่นออกสตาร์ทหลายจุดเพิ่มเติมเนี่ยเพิ่มเข้ามาก็คือจะได้ปรับจูนแทคติกนะครับให้ อุดช่องว่างจากเกมที่แล้วมองแล้วจังหวะ แลกกันเนี่ยวันนี้น่าจะเชื่อว่าเจ้าถิ่นเนี่ยน่าจะปิดจ็อบได้โดย rate นะครับวันนี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งเคปเวิร์ดเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ปอปานะครับวันนี้แนะนำให้ลองไปที่มาเลเซียนะครับและคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปจะพาไปลุยศึกกระชับมิตรทีมชาติหญิงนะครับเป็นคู่ระหว่างฟิลิปปินส์เปิดบ้านเจอกับไต้หวันนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 6 โมงนะครับ คู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่า head to head ที่เคยเจอกันมาเนี่ย5เกมหลังสุดนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มทางฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างไต้หวันเนี่ยดูดีกว่านะครับเอาชนะฟิลิปปินส์ได้3นัดนะครับและฟิลิปปินส์เนี่ยเอาชนะไต้หวันได้เพียง1นัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกัน1นัดเกมล่าสุดนะครับเป็นฟิลิปปินส์ที่เปิดบ้านแพ้ไต้หวัน 1-0 นะครับฟอร์ม5เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นฟิลิปปินส์เนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้3นัดแล้วก็แพ้2นัดเกมล่าสุดนะครับฟิลิปปินส์แพ้ไต้หวันไป 1-0 ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนไต้หวันเนี่ย5เกมหลังสุดนะครับชนะได้เพียง1นัดแล้วก็แพ้ไปถึง4นัดเลยทีเดียวนะครับเกมล่าสุดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไต้หวันนะครับเอาชนะฟิลิปปินส์ได้1-0นะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้โดยรวมเนี่ยทางฝั่งฟิลิปปินส์ดูดีกว่าไต้หวันมากๆนะครับจากเกมล่าสุดนะฮะพลาดท่าแพ้ไปเพียง 1-0 เท่านั้นนะครับแต่โดยรวมมองแล้วนะครับคิดว่าวันนี้เนี่ย เป็นบอลกระชับมิตรเท่านั้นนะครับไต้หวันเนี่ยก็น่าจะเอาเหมือนกันนะโดย rate ก็วันนี้ต่อมาที่ไต้หวันแค่ปอปานะครับน่าจะวัดไปที่ไต้หวันได้วันนี้ฟันธงให้ต่อไปที่ไต้หวันแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปสหรัฐอเมริกานะครับเปิดบ้านเจอจาเมกานะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 7 โมงเช้านะครับและ Head to Head ของคู่นี้ที่เคยเจอกันมาเนี่ย4นัดนะครับเป็นทางฝั่งสหรัฐอเมริกาผลงานดูดีกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับเอาชนะจาเมกาเนี่ยไปได้ถึง4นัดเลยทีเดียวนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็ไล่ถล่มไปได้ถึง 5-0 นะครับส่วนฟอร์ม5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นสหรัฐนะครับเอาชนะคู่แข่งเนี่ยได้3นัดแพ้2นัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะจีนได้ 3-0 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างจาเมกาเนี่ยฟอร์ม5เกมหลังสุดชนะ3แล้วก็แพ้2เกมล่าสุดนะครับ ออกไปเยือนเม็กซิโกเนี่ยแพ้ให้กับเม็กซิโกไปถึง4-0นะครับก็ต้องบอกว่าโดยรวมคู่นี้เนี่ย ห่างกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับสหรัฐเนี่ย world ranking อยู่อันดับ1ส่วนจาเมกาเนี่ยอยู่อันดับที่40นะครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านสหรัฐอีกด้วยนะครับมองดูแล้วยันลำบากมากๆสำหรับจาเมกาวันนี้คู่นี้นะครับผมแนะนำให้ต่อไปที่สหรัฐได้เลยนะครับและคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่สุดท้ายนะครับในศึกกระชับมิตรทีมชาติบอลหญิงนะครับเป็นคู่ระหว่างเม็กซิโกเปิดบ้านเจอกับอุรุกวัยคู่นี้ลงเตะกันตอน 8 โมงนะครับ Head to Head ของคู่นี้เนี่ยเจอกันครั้งเดียวนะครับเสมอกันไปนะครับ2-2ส่วนฟอร์ม5เกมหลังสุดเนี่ยทางฝั่งเม็กซิโกเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้3นัดเสมอ1นัดแพ้1นัดเกมล่าสุดนะครับเสมอกับอุรุกวัย 2-2 ส่วนทางฝั่งอุรุกวัยเนี่ย5เกมหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เสมอกันไป 2-2 กับเม็กซิโกนะครับดูจากฟอร์มของทั้งคู่แล้วเนี่ย ฟอร์มเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะแต่อันดับ World Ranking เนี่ยก็ไม่ได้ห่างกันมากนักเม็กซิโกอยู่อันดับ 29 ส่วนอุรุกวัยเองอยู่อันดับ 63 นะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับจากเกมล่าสุดทั้งคู่ก็เสมอกันไปนะ2-2 ดูจาก rate แล้วเม็กซิโกวันนี้ต่อมา 1-1.5 นะครับแถมเล่นในบ้านฝันกำลังใจเนี่ยน่าจะมาเยอะวันนี้แนะนำให้ต่อไปที่เม็กซิโกไว้ก่อนละกันนะครับคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแนวทาง 7 คู่ประจำวันนี้เดี๋ยวสรุปให้อีก1รอบนะครับสำหรับคู่แรกโบคาจูเนียร์กาลีเปิดบ้านเจอกับเดปอเดสควินดิโอคู่นี้แนะนำวางไปที่เดปอเดสควินดิโอใน rate เสมอแล้วกดไปที่สกอร์สูงคู่ต่อไปอินเตอร์คูตู2เปิดบ้านเจอกับคูพีเอสอะคาเดเมียคู่นี้แนะนำต่อไปที่อินเตอร์คูตู2แล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปยูเนียนเอสปาโนล่าเปิดบ้านเจอกับเดปอติสลิมาเช่คู่นี้แนะนำรองไปที่เดปอติสลิมาเช่แล้วกดไปที่สกอร์สูงคู่ต่อไปมาเลเซียเปิดบ้านเจอเคฟเวิร์ดนะครับคู่นี้แนะนำรองไปที่มาเลเซียแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับฟิลิปปินส์หญิงเปิดบ้านเจอไต้หวันหญิงนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่ไต้หวันหญิงแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปสหรัฐอเมริกาหญิงเปิดบ้านเจอกับเจเมกานะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่สหรัฐได้เลยนะครับและให้กดไปที่สกอร์สูงส่วนในคู่สุดท้ายนะครับเม็กซิโกเปิดบ้านเจออุรุกวัยนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่เม็กซิโกแล้วกดไปที่สกอร์สูงจัดไป